มันเป็นพญานาคสีดำเลย
เนี่ย
หออยู่เทิงฟ้า ข่อยใส่ปริศนาเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
ปริศนา
ตกลงมาเขานี่ วืบขึ้นมานี่ เขาเพิ่นตกลงมาคือจะเป็นน้ำฝนแต่ว่ามันตก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ จ้แดงมาวัดก่อนเด้อค่ะ จั่งไปเอาหวย วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม ผู้ใดทำบุญกับ จ้แดง จ้แดงก็มาทำต่อนะคะท่านผู้ชม จังหันแล้วแล้วจะกลับบ้านแล้ว บัดสิลงหวยคุณกัลยาให้เนาะค่ะเนาะ เมื่อวันที่ 25 จ้แดงก็ไปบวชเป็นเจ้าภาพให้เพิ่น เป็นเจ้าภาพหลักถวายเงิน 10,000 บาทเนาะค่ะ มีท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านโอนมาเพิ่ม จ้แดงเนาะ ผู้ละเล็กละน้อย สมทบบุญไปนำกันค่ะท่านผู้ชม หาหน่อไม้บัดสิ หวยคุณกัลยา แล้วก็หวยเปิดบิล จ้แดงว่าซื้อตัวใดเปิดบิลแรกยังบ่แน่ใจ เก็บไว้ล่ะค่ะ จะเอาลงทั้งหมดแล้วก็ว่า จ้แดงซื้อตัวใดแน่เนาะ เพราะว่าหวยก็มาหมดแล้ว ทั้งหวยสร้าง หวยคุณกัลยา หวยเซียนหนองคายน่ะ เป็นหวยเซียนคนเดิมเนาะ หวยเซียนคนเดิมค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งได้ เขาเจ้าก็ถามหา ต้นอีหยังแน่เนี่ย พอไว้ถ้าปลูกเนาะ ก็เปิดบิลของ จ้แดงมีตัวไหนบ้างเนาะค่ะ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม กลับก่อน เมื่อวันที่ 25 ไปบวชนะคะ ภาพบรรยากาศหลังพระเพิ่นฉันข้าว เฮาก็กินอิ่มแล้ว จะกลับบ้านละค่ะท่านผู้ชม มาแตะวัดแล้วก็มานำหาเดือนสกาวค่ะท่านผู้ชม เดือนสกาวมันมาหยัง ป๊าด ได้หลายปานนี้บ่ ได้หลายปานนี้บ่ เอาเบิด ป๊าด ข้าวเก่าบ่นี่ ข้าวปีกไก่ ป๊าด เดือนสกาวกับ จ้แดงซื้อข้าวไปถวายพระ ไปถวายปู่วัดใดเดือน
ทางกันทรลักษ์พุ้นล่ะ
กันทรลักษ์ ปู่เพิ่นมีโครงการนะ อันอิหยังเกาะ มีโครงการหยัง โครงการรับบริจาค เพิ่นสิไป
บริจาคแบบใดก็บ่รู้ว่าแบบใดก็
บริจาคเพิ่นต้องไปสีแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโล
ก็แล้วแต่
เอาไปแจกมันบ่
อันเป็น
ได้บุญหลาย
แจก
บ่แม่น อันเป็นข้าวสารเนี่ยก็สินั่นอยู่ แต่ว่าย่านหมอมันกี่สีว่าหั่นกี่หั่น มันก็เลยเอาไปข้าวเปลือกไปเฮ็ดผลิต
เออ
เมล็ดพันธุ์ข้าวพร้อม เอาข้าวเปลือกไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ข้าวพร้อม ก็เจ้าอาจสิหว่านใหม่ แต่ว่าคันเฮาน่ะไปก็
เฮาต้องบอกเพิ่นนำว่าข้าวเก่าข้าวใหม่นะ เฮาต้องบอก เออ เฮาก็ต้องบอกเพิ่นนำว่าอันใดข้าวเก่าอันใดข้าวใหม่
เก่าอันนี้มันก็งาม
ข้าวเก่าได้จักสอบแล้ว จักโลแล้วนี่
นี่
ว่าท่านผู้ชมอยากบริจาคนำเฮาเด้
เอาเป็นว่าไปวัดเพิ่นดีกว่า ไปโอน ว่ามันก็ยากคือเก่า
เพราะว่า เฮาซื้อข้าว
มันต้องเป็นของเขา
นี่เขาน้าปูสีใหม่ห้ามเขาที่นี่ล่ะ
ข้าวใหม่หรือข้าวเก่า
เขาเก่านี่แหละเขาปีกายนี่แม่นี่ซุ่มนี่ซุ่มให้ลูกนี่
บ่ อ้าว บ่
เขาหน้าตรงนี้แม่
บ่มีเม็ดดำตัวซั่นนี่
มาแล้วบ่ได้เก็บหยังนี่นี่ เฮาสีมานี่เขาหน้าดำหน้าดำนกบ่วันนั้นดอก
กันไป
เป็นเด้
เงิน จ้แดงกับเดือนสกาวเนาะค่ะ
สั่งมันแล้ว
ร่วมใจกันไปบริจาคนำเพิ่น คันมันได้หลายเพิ่นจะลดมาใส่เอาบ่เดือน
เดี๋ยวสิกลับมาอีก
คนบ่ทันแล้วนะหลาย
บ่ได้ซื้อไปรถบ่ได้นั่นเด้ ซื้อไปเป็นรถ 10 ล้อใหญ่พุ่น
<laughs> พนักงาน
มื้อนี้มา
เออ
ไอ้เขาไอ้หน้าแดงครับมื้อนี้ ก็เลยนึกถึงเรื่องบุญบาปบุญคุณโทษ โอเจเพิ่นว่าเขาที่เอาไป มันสิแจกบุญสุนทานเพิ่นแล้วเพิ่นว่า เออ
อยากใส่นี่
เอาไปก็กินเอาเบิดแล้วเพิ่นว่า
แม่นมีไว้ก็คือเก่านั่นล่ะ มันบ่แม่นว่าสิมาหาซื้อของ
โอ้เป็นไรก็เลยส่งเสริมนะ เออก็ดีแล้วเนาะ เออแจกเพิ่นกินดีแล้วเจ้าของก็เลี้ยงกินเลี้ยงใส่แล้วเนาะ ว่าบาปบุญคุณโทษนี่ไว้รอศาสนานะครับ บาปบุญคุณโทษนี่นำคุ้มเฮ็ดมื้อนี้ได้มื้อนี้ เฮ็ดมื้ออื่นได้มื้ออื่น
เห็นผลทันตาบัดยังดี
ไว้รอศาสนาแล้ว
เรื่องบุญ
ตอกดิ
เออ
ไปเรียกตอกเจ้าหุ้นเอาไว้
เฮ็ดมื้อนี้ได้มื้อนี้ละบุญนะ
ใส่ติ๊กตอก
ตอกอยู่
มาแล้ว มาแล้ว เอามาจากอันนั้นลูก
พอดีว่าถึงว่าบุญโทษบางเรื่องสิเอาเลยมันบ่ได้เอาไปกินแล้วมันสิไปแจกบุญซ้ำบุญทุนท่านให้คนกิน คนที่บ่มีเพิ่นว่า
ไปแจกน้ำท่วม ช่วยเหลือน้ำท่วมเขาเจ้า
เพราะว่าอยู่เนี่ยเพิ่นก็กองไอ้เล่อยู่กินเอาบาตรเอาไว้กินแต่นี่เฮาตายก็เอาไว้ที่เนี่ยเพิ่นน่ะ
สองธง
เพิ่นเลยสิไปทำบุญ
เพิ่นบ่เรียกหรอกว่าเขาเจ้าเขาไม่คนเงี้ยวเขาหยัง
ว่าแต่มีกิน
ว่าแต่มีกินคนก็จะบ่มีก็บ่มีนะ
งาม
ก็บ่มีสิมีเลย
บ่หน้าก็บ่มีสิเฮ็ด เขาก็มีกิน บ่แม่น
เงินก็บ่มีซื้อปุ๋ย
บ่แม่น มันถือว่าส่ำนี้มันดีที่สุดแล้ว คือแบบ
เงินก็บ่มีจ้างรถไถนั่นแหละบ่มีนั่นน่ะ
แม่น บ่มีน่ะ เฮาบ่ต้องไปว่าน้ำท่วมนั่น เฮาเบิ่งกันเลยที่เขาว่าเขาบ่มี เขาบ่มีน้ำ บ่มีรถมีอยากเนี่ย แม้แต่ข้าวปั้นเดียวสิกินเขายังบ่มี เขาบ่ได้สั่งอยู่แล้ว
บางอย่างบ่มี
พอดีต่อเรื่องกัน ที่เพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นฝันว่าพญานาค
บ่แม่นเด้ ฝันหลายคืนแล้ว
เออ ฝันหลายคืนแล้วว่าพญานาคเทิงฟ้าโปรยเงินโปรยทองลงมาว่าเนี่ย เพิ่นกวดออกกวดเอาเนี่ย
เดือนสกาวว่าเล่า ติ๊กเล่าเองเนี่ยเจ้
บ่แม่นเด้
เดี๋ยวที่มันย่อไปนี่
เดือนสกาวเพิ่นเว้าให้ติ๊กฟัง ติ๊กก็เลยมาเล่าให้ฟัง
เพิ่นเหาะ เพิ่นมาทั้งยืนทั้งอยู่ที่เฮียนนี่ล่ะ เพิ่นลอยขึ้นโตดำใหญ่ เป็นพญานาคดำใหญ่เลย มีหงอนมีหยังครบเลย บินอยู่ทั้งนั่นล่ะ เพิ่นเหาะอยู่ทั้งลมทั้งฟ้า เพิ่นก็เลย ที่แรกเพิ่นสาดเขามาเป็นเม็ดสีขาวพัวลง แต่ว่าบ่ถืกโตคนบ่เจ็บเด้
จากโลกบอกแก
ถืกลงบ่เจ็บเด้ แต่ว่าข่อย แต่ว่านั่งหอบเอาแล้ว หอบเอาเขาแล้ว รอบสองนี่ รอบสองนั่นเงินวานลงมามีแต่เหรียญบาทซะเต็ม ถิ่มสวดลงมาคือจังฝนตกนี่ล่ะ
บ่
โอ้ย
อันนี้ ฝันดี
หลวงปู่ หลวงปู่สุทโธแล้วนะ
ผู้ดำแล้ว เพิ่นเป็นพญานาคสีดำเลย
นั่นแหละ
หออยู่ตรงฟ้าข่อยใส่ปริศนาเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
ปริศนา
ตกลงมาเขานี่
ลูกศิษย์
วืบขึ้นมานี่เขาเพิ่นตกลงมาคือจะเป็นน้ำฝนแต่ว่ามันตก
พองูอยู่เสาสัมภาษณ์ว่ะ
บุญใหญ่สิล้นทับอีกแล้วเนาะเนาะติ๊กเนาะ
บ่แม่นดิ
เงี้ยครับ
บุญใหญ่สิล้นทับ
พองูไก่ข้างงูเรื่องแหตัวแขนนี่
อันนี้ บ่แม่นว่าโศกใหญ่เด้มัน
พวกไงพ่อไงนี่
สิโศกใหญ่ก่อนที่ปู่สิมาป่วยเขาป่วยเงินเล่นบาทให้เต็มเฮียนเต็มซ่านนั่น
บุญนักตัวนี้
ชอบเนี่ยจะว่าจังไหนนอนเนี่ยจังไหน
มือหันนอนอยู่
โอ้เปลี่ยนไป
ตื่นแล้วล่ะ
เปลี่ยน
ทั้งหลับทั้งตื่นบ่ว่าบ่คิดว่าสิเว้าเด้ ก็เลยเอาเว้าซะ
เปลี่ยนไปสั่ง
ฝันว่าปู่ที่มันมาให้โชคน่ะปู่พญานาคน่ะเป็นงูตัวบักใหญ่ซ้ำข่อยใหญ่กว่าข่อยอีก
งวดก่อนเพิ่นเข้าเฮียนเนาะ
ย่างกัน
บ่ดิ ข่อยบ่อยากนี่รอบนี่เดี๋ยวข่อยจะบอกให้ฟัง
มาสั่ง
ตรงกับเปิดนั่นเลยครับไอ้ต่อจากเมื่อวานที่น่าหลอดไปเฮ็ดคลิปอยู่ว่าที่ตรงหน้า
เดี๋ยว
อืม
ผู้เฒ่าที่ไม่มันรถเกี่ยวน่ะ
อืม
ฝันว่างูใหญ่
โอ้คนเห็นฝันงูใหญ่
งูใหญ่ขึ้นอยู่ต้นมะพร้าวตาแดงคืออยู่เนี่ย
ต้นข้าวสั่งพญานาค
ว่า
เออเงือกก็มาเหลียวเบิ่งเล่าเนี่ย
พญานาคที่สายไงล่ะ
อืม พญานาคนี่นั่น
ตกใหญ่หนึ่งเลยก็เลยว่า
พญานาคนี่นั่น
มันอยู่หนองคาย
ผมน่ะเป็นลูกหลานอยู่หน้าเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นจริงๆเลยหรอก
เขาเลยเห็นเห็น
อืม
เพิ่นมาน้ำเพิ่นยึดขาอยู่ล่ะเป็นล่ำไง
คืนแรกเลยนะครับ
อืม
เอาปากเอาปากน่ะมาอยู่ขาข่อยแล้วแต่ว่า ปกติมันสิมาในน้ำโตน้อยๆเนาะ
อืม
ปรากฏว่าน้ำโตทำทีละอ้วนเพื่อเบือบไงเง่ามาก มาแตะอยู่ขาเอาแต่ว่าเลียวเห็นเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นเอามาแตะอยู่ขาข่อยนี่ล่ะ แตะอยู่ขาข่อยแล้วเพิ่นพังพันออกมานี่
ไป
เกศเสียน เป็น
ไปฮอดบอกวันบุญนะฮอดผู้ลังกา
ในความรู้สึกย้านบ่
เห็นนั่นบ่เป็นนาคสมัยเจ้าเห็นนาคที่เป็น
ผู้ดำ ผู้ดำผู้ขาวหุ่นยืนต้องผู้ลังกาไปหาเอาฮอดหมองเนาะ
นาคกันบ่เป็นนาคที่มีหงอนนี่เจ้าเห็นนาคที่เอาผ้าที่ออกมาเป็นรูปที่เป็นหนาหน่อยๆบ่ที่มันได้ขึ้นมาตามวัดคอมน่ะ แพร่ผ้าเป็นคอมบอกไงโผล่มาข้างหน้าเขาเลยบอกแน่น
ลูกศิษย์ ผิดเดียว ไล่ขาลงยางมาแต่วันมาแต่พูด
เอาโทรศัพท์มันเด้อเขาจะถ่ายปู เพิ่น
ผู้เรื่องผู้ลังกาลูกศิษย์ผิดเนาะ
เพิ่นมาแล้วเพิ่น คันของข่อยสิมีโศกไง
ที่อาจารย์เนาะ
คำว่าข่อยสิถึงมันใหญ่อยู่
ก็
สอบมา
บ่แล้วเรา
ปกติมันสิมาในน้ำงูใหญ่เนาะแต่ว่า
ไม่สิแก้เนาะ ไล่ขาลง
แม่น
เพิ่นมา
บ่แม่น
ยางยางมา
เป็นตัวพญานาคเลย
เพิ่นมางูใหญ่
แต่ว่ายาง
อ๋อ
อยู่
ถึงงูซ้ำแล้ว
มางูใหญ่อยู่ข่อยเพิ่นก็เลยพังผาดขึ้นมาใส่ข่อย
โอ้ ย เยี่ยมก็ได้นี่บ่เยี่ยมขึ้นบ่ฮอดนี่
ใส่พังผาดขึ้นมา
เขาเรียกว่าลูกศิษย์ติดว่าแถว
เนี่ย บักใหญ่เลยเขาเรียกว่า
อืม
ลูกศิษย์ติดว่าจารนี่
เนี่ยโทรศัพท์มาข่อยไทยเอาปู
โอ้ไล่ขาลงไปยางยางมาไม่นี่
ขึ้นมาแล้ว บอกไม่ข่อยอยากเคลียร์ในความฝันเนี่ยเอาโทรศัพท์มาข่อยไทยปูเพิ่นแพ้พังผาดขึ้นมาแบบ
ยังมาขึ้นห้องนี้ ที่ว่าใจยังมาขึ้น แบบไม่ต้องเย็ดตรงนั้นพ่อ มือนั้น
แต่ว่าเขาบ่ย่านเพิ่นนี่รอบนี้เพิ่นมาในแบบ
ย่างถึงมาจากนี่ลูก
รูปแบบขอมเลย
ศิษย์ว่าจาก ช่วยน้องทุกคน
ตัวเต็ม
แบบบ่เป็นนาคพญานาคที่เป็นงอนเป็นอย่างนี้แค่พังผาดนี่สิเป็นคือจังปูมุจลินอยู่ที่เอ็นอยู่อันที่ว่าการนั้น
เพิ่นจะมาเพิ่นสิ
พญานาคก็รูปปั้นเลย
หนองคายเห็นไหม
เพิ่น
อืม
เพิ่นจะเป็นหนาน้อยๆนะ
สิมีหนา หนานิดหน่อยสิมา
หนาน้อยๆ
ไปน้องไข่
สล่อง
พังพันออกมาเป็นเจ็ดข่อยจำได้
เริ่มอยู่ผู้ลังกา
ยิบเลยเพิ่นเอามาแล้วเพิ่น
เวทีเย่ต้องตู้
ข่อยบัดนี้ข่อยเลยสิไปเอาอันมันอยู่ในถ้ำ
เตะรับ ย่างไปจาก
ในถ้ำนั้นมันเป็นอัน
ผู้ลังกาย่างไป นี่หาเจอมัน
เป็นเพชรมณีเพชรมณี
งงคน
มันอยู่หันขวามือเข้าไปมันสิถล่ม
พูดมันใส่มันตักบาตรตักบาตรอะไรมันเศร้าต้ม
เอามือเข้ามาแล้ว เออ เพิ่นนั่นล่ะเอามือเข้าไปปรากฏว่ามันห่อนแห้งข่อยมือเข้าไปแล้วเพิ่นบ่ให้เอา เพิ่นว่าเพิ่นให้เฮ็ดให้เห็นพ่อเข้าไปแล้วสิจับออกมาแล้ว
บ่อย่างเงี้ยยัง ยัง ยัง
มันมีเด็กน้อยผู้หนึงอยู่ทั้งถ้ำนั่น
ยังยัง ยัง ยังลัดตาไปเลย
ผู้อยู่ทั้งถ้ำนั่นเพิ่นเลยกวาดเอาเด็กน้อยมานำ
ยังลัดตาไปเลย
นั่นล่ะ
อันนี้คนเฝ้าอยู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวยังลัดตาเลยแต่
บ่ได้เอาเพชรแต่ว่าเอาเด็กน้อยมาแต่เอาเด็กน้อย
บ่ได้เอา แต่ว่าสิเข้าไปจับเบิ่งแต่ว่ามันห่อนอยู่แล้วเพิ่นอยู่ปากถ้ำเพิ่นเอามาแล้วแต่ว่า มันนี่ใส่สุดเหลืองใส่เด็กน้อยเทิงๆบ่รู้ว่าเป็นเด็กน้อยเด้ พอทำสิรุดพอทำมันสิปิดข่อยเลยมันซ่าเอาเด็กน้อยกอดเอาเด็กน้อยกอดเอาไว้
อืม
ข่อยคิดว่ามันตกเป็นปอเปียแน่นอนเลยนะ เพราะว่าต่อไปเพิ่นก็สิเป็นเพิ่นต่อไปครับว่าเขาเป็นซ่าวกอดเอาเด็กน้อยปุ๊บกด
อืม
ทำมันสิปิดพอดีวันนี้ เพิ่นนั่น
สิมีโชค
เพิ่นนั่นคาบเอาแล้วเพิ่นนั่นเพิ่นจะจับออกไปแล้วเพิ่นจับเอาเพชรอันเป็นสีฟ้าดอกเป็นเพชรเหลี่ยมเพชรประมาณอยู่8แฉกนี่ล่ะ
บ่
มันว่างโยนกับโขดหินโยนที่เป็นทำปากทำเพิ่นข่อยเลยไปจับเอาเป็นก้อนหินแล้วก็มีเพชรเม็ดน้อยๆ
อืม
มันอยู่เฮียงข่อยก็มีอยู่ตัวนั้น
อืม
ข่อยเลยไปจับเอาตรงนั้นล่ะ
ไม่ใช่ไปเที่ยวไม่น่าจะ
มันมาแม่น จับออกมาทำมันหูลงปิด
มองที่ว่าเขาออกจากกัน
อืม
ที่ว่าคนไป
แต่ว่าได้มาอยู่แต่ว่ากับเพิ่
เลย
งานธรรมดาเด้
นกับปิด
อืม
แต่ว่ามีทางที่ว่าเขา
เพื่อ แต่ว่ามัน ปากทำมันไม่ได้เป็นทำใหญ่เด้
นี่หาความต้นไม้
อืม
เป็นปากทำไม่หน่อยล่ะแต่ว่า
เพราะงั้นถ้ามองมันเป็นเลย
มันเป็นสมบัติของเพิ่น
ที่ว่าอย่าง
อืม
ก็พอ
เพิ่นมาในรูปแบบเต็มเลยแบบ
ต้นอะไร
แผ่พังพานขึ้นมาข่อยว่าปกตินี่ข่อยย่านในความฝันนี่เห็นปูเห็นยังย่าน
อืม
เขาเรียกว่าสายฟ้าเธอสามารถผลิตไทยเอาปูนี่ปูไม่เห็นเต็มตาเขาเลยข่อยว่า
ช่วงทำไป
อืม
แผ่
ที่
จำได้ว่าอยู่ซีดาล่ามนั่นผู้ใดฟันเห็นปูเพ่หนักขึ้นมาจังซี่
หน้าผ้า แค่นี้ไปปุ๊บ
อันปูเพิ่นมาเพิ่นสิมาหายเป็นโตพังพานขึ้นมาเลยผู้นั้นสิมีโศกไงเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นถึงวันที่1พุ่น
อืม บ่
อืม
ปกติมัน
นี่
ปาด
ถามสายฟ้าเพิ่นนี่มือหันปูเพิ่นนั่นอยู่ซีดาล่ามก็เจ้าถึงวันที่1 เพราะหยัง
มาแผ่พังพัน
ไป
ปูเพิ่นมาให้โศกแผ่พังพานขึ้นมาบักไงเพิ่นยัน
บ่
เจ็ดเสียนอัน
แต่ว่าในความคิดของเขาบ่ยัน
ที่เพิ่นว่างอยู่นั่นล่ะ
อืม ว่าสิโศกใหญ่สิถึงฮอดเลขสามตัวเดือนสกาวว่า
ข่อยก็เรียกว่า
บ่
เลขปูนั่นมันจะเป็น
แนมมาอยู่หม้อง
บ่
71 คันเราเห็นเพราะว่าในน้ำปูก็เป็น
ก็ได้ แนมไปปุ๊บ
หน้าก็เป็น7อยู่แล้วให้ตีหน้าเก้าก็เป็น91ได้แต่ว่าน้ำปูที่มันอยู่น้ำข่อยนี่เพราะว่าเขาตีเพิ่นเป็น1ก็เป็น7เพราะว่าเพิ่นเป็น1ในนาคตนแรกที่เพิ่นออกมา
อืม
เป็นนาคหนึ่งเดียวเขาเรียกว่า1กับ7ตัวเดียวกันเพิ่นว่าเขาอาจจะมีโศก
อืม
แต่ว่าปูเสียรามที่ไม่ออกนั่นไปเพิ่นว่าเพิ่นถึงรางวัลที่1หมดเนี่ยอันเห็นปูมันลักษณะที่เป็นแพร่พังพันยังไงน่ะมันไม่ให้โศก
บ่ อืม
วันนี้ขึ้นสองเพิ่นกับ
ตั้ง
มาว่นเลยเทิงอากาศเลยเป็นพญานาคว่นเทิงอากาศสะเขาลงมาแตกซ่าแบบนึงเพื่อปงสิล่ะ
แสดงว่าเพิ่นให้โชคแก่เพิ่น โลกมนุษย์แล้ว สิถือนำกันหลาย
มันอยู่บ้านเฮานี่ มันตกลงมาเฮียนเฮานี่แถวเฮียนเฮานี่
บ้านเฮา บ่ ถืกรางวัลใหญ่แล้วซั่น
แต่ว่าเพิ่นขึ้นจากเฮียนข่อยเพิ่นขึ้นจากเฮียนข่อยเพิ่นขึ้นไปแบบแผ่ลงมาแล้ว
ซื้อ71
เพิ่นถิ่มลงมาบัดรอบสองเพิ่นถิ่มเงินเหรียญบาทสะลงมา
บ่
เงินเหรียญบาทนี่สะเต็ม
72 ได้ซื้อบ่ 72ได้ซื้อบ่
บ่
แม่ซื้อ 72หลายเด้
ซื้อแต่ 71บ่ซื้อแต่ 71
นั่นเด้อเล็กที่เลียไงสิบอกเล็กที่เลียมองเพิ่นตั้งอยู่เฮ็ดคุ้มขึ้นมาอีกรอบนึงเล็กที่เลียอยู่หั่นน่ะ
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดบางซุ่มบางเพิ่นอยู่นี่แหล้วอีกรอบนึง
โอ้
ใครก็เล็กถิ่มไว้ซื้อ
บ่แม่นอันน่ะเฮ็ดบันนั่นแต่ว่าห้องเพิ่นนี่เอาไว้หั่นล่ะ
ใครว่าเสียไปเบิ่ง
ว่าบางทีมันต้องเล็กมันเหลือหลายอยู่แล้ว
บ่ได้เหลียวเด่นสิเฮ็ดประตูเด่นกล่องอยู่
บ่แม่น
ฮะ
นั่นสิเฮ็ดประตู
ว่า
เออ
แต่ว่าก็ สิบ่ได้เฮ็ดหยังดอกคือเพิ่นเป็นเพิ่นว่ามันแน่มักว่าแต่งนี่เพิ่นแต่ว่ารอบนี้เขาว่าตั้งใจว่าสิเฮ็ดบันไดไว้ให้เพิ่นแค่บันไดเพิ่นย่างขึ้นซื่อย่างลงซื่อบ่ได้ให้เพิ่นเหาะบ่ต้องเหาะ
อ๋อเออเออเฮ็ดบันได เออพอดีละเหล็กซุมนั้นสิเหลือไกเพิ่นเฮ็ด
คือแบบว่าปกติมันเขา
ก็คือเฮ็ดเหล็กขึ้นแท่งน้ำนี่บ่ เออ
คือบันไดย่างขึ้นเท่านี้ล่ะแต่ว่า
เออบันไดย่างขึ้น
ปกติเพิ่นก็เป็นนั้นอยู่แล้วนะ
เอาเหล็กสามนี่เฮ็ดเป็นขั้นบันไดเพิ่นก็ได้
เป็นบ้านเพิ่นเลยนะ
เป็นขั้นบันไดเพิ่น
นั่นล่ะ แต่ความหมายก็บ่เคย
โอ้
อืม
คิดดอกแต่ว่า
แม่จนนอน
เพิ่นมาแพมังพานด้วยเป็น น้ำที่แบบน้ำสมัยครูขอมนี่เขาอั่นบ่ได้ว่ามีอั่นเป็นอันนี้เป็นงอนเป็นหยังเด้
อ๋อ
นี่
เป็นแพมังพานคือเป็นนามุดนี่แหม
พญานาคตัวเต็ม
เย็นพอดี
เออเต็ม
อืม
แม่รู้แล้ว
นั่นล่ะ
แม่รู้แล้วว่าเขี้ยวฟ้าฝันที่ว่าเกี่ยวกับปู่ล่ะถ้าเจ้าจะไปให้ปู่น่ะเจ้าแฮ่งสิถูกรางวัลใหญ่คิดพ้อแล้วว่าปู่ใดนี่ปู่ตาบ้านเฮาแม่บุญเพิ่นไว้มื้อนั้นถูกหวยเด้อมื้อนี้พาไปจ้างนางรำเด้อบ้านคำไชวานนะ
อืม เออเออเดี๋ยว
โอ้ย
พาไปจ้างแล้วนี่พาไปจ้างนางรำนั่นล่ะ
ปูวันเฮานี่ก็เติบนึงคือกันในมองการเลือก
บ่แม่นข่อยว่า
นั่นล่ะเขี้ยวฟ้าว่ายังอีกปู่หนึ่งที่เจ้าไปขอหยัง
การนี่
บ่แม่น
เพิ่นไว้
เพราะว่า
ถ้าเจ้าให้นี่เจ้าสิได้โชคใหญ่เพิ่นว่าก็คิดว่า
ปูนี่ข่อยว่าเพิ่นละมักเสียงแค้นเสียงขินเด้อพินเด้อนี่ปูอยู่นี่เขาเรียกว่า
อืม
ละ
คันถึกเนี่ยเฮาสิบ่ให้ล่ำหุ่นบ่แม่
ละ
บนเพิ่นไว้แล้วเสียวนางรำ
ล่ำสิเอานางล่ำมาพร้อมจังซี่นั่น
ปูนี่ต้องเฮ็ดเป็นแบบโบราณเลยเพิ่น
แม่นละมักเสียงพินเสียง
อืม
เฉพาะอันเฉพาะ
ต้องเฮ็ดแบบโบราณเลยเพิ่นปูเนี่ย
มื้อนั้นเคียฟ้าฝันว่าย่าแดงนี่ถูกแล้วมื้อเฮาไปเที่ยวแม่นบ่เพิ่นให้สัมภาษณ์น่ะ
พวกกินได้เจ้าของแม่มากินน้ำแม่
ได้ยินเว้าอยู่
ปู่ คันย่าเว้าอีหยังกับปู่คันได้ให้ปู่นี่
บ่เว้าหรอวะ
คันได้ให้ปู่นี่แฮ่งสิมีโชคใหญ่ว่าซั่นเด้ว่า
อืม
เอาเบิดแล้วบ่มาเอาอีกบ่นี่
เป็นแล้ว
อาชีพมัน
เบิดแล้วแม่นบ่
ต้องเสียชีพหน่อย
เอาไปเฮียน
อันนี้ก็ฟันนี่กันเนี่ยมาบอกทุ่งฟังอยู่
<laughs>
เคยมาเมื่อหน้าเขาจะฟันเลย
ฝัน ฝันได้ก็บอกยายจอมแหน่บอก
ๆพี่ดากเนี่ย
ทุกคนแหน่